ซวยเลยแต่โชคดีตอนนั้นคือเอ็นทรานซ์ตอนม.5 สมัยพี่เอ็นตอนม.5 ตอนนั้นก็เลยเพื่อนก็เลยต้องไปเอ็นตอนม.6 เพราะว่าจำวันผิด นะอย่าจำวันผิดนะโอเคเสร็จแล้วมาดูข้อ30ครับมาดูข้อ30ข้อ27 28ก็เป็นเลขคณิตเหมือนกันนะ29ด้วยนะครับเราไปดูนะออกเยอะเห็นไหมข้อ30ครับ แนวเนี้ย พี่ว่ารอบปีที่แล้วเนี่ยออกมาเหมือนจะทุกครั้งเลยนะแต่เปลี่ยนตัวเลข แนวนี้เลยจงคำนวณหาตัวนี้แล้วก็เป็นอนุกรมไปเรื่อยๆอันนี้ถ้าเราสังเกตดูถ้าดูเพลินๆนะ1 1/3 1/5 1/7แล้วก็ b บวกลบแทรกเข้าไปอีก ดูแล้วก็ไม่ใช่อนุกรมอะไรเลยใช่ปะดูเผินไม่ใช่เลยแต่เนี้ยมันเป็นอนุกรมเลขาคณิต ถามว่าทำไมพี่รู้ก่อนอื่นต้องมาดูก่อนว่าอนุกรมเลขาคณิตคืออะไรนะครับอนุกรมเลขาคณิตคือ ก่อนอื่นต้องรู้ลำดับเลขาคณิตก่อน ลำดับเลขาคณิต ลำดับเลขาคณิตเนี่ยมันก็จะลอกมาคล้ายๆกับลำดับเลขคณิตเลขคณิตคือบวกด้วยค่าคงที่พอเป็นเลขาคณิตก็คือคูณด้วยค่าคงที่พอคูณด้วยค่าคงที่ก็คือ an จะเท่ากับอะไรครับ a1 แล้วก็ r ยกกำลัง n ลบ1ตัวเพราะมันคูณด้วย r r ก็คืออัตราส่วนที่เป็นค่าคงที่นะครับอัตราส่วนร่วมนะ ยกกำลัง n ลบ1ตัวทีนี้มันเป็นอะไรครับไอ้ผลต่างร่วมก็คือตัว d แล้วคูณด้วย n ลบ1เห็นปะอันนั้นคือบวก d เข้าไป n ลบ1ตัวแต่นี่คือคูณด้วย r n ลบ1ตัว r r ทั้งหมด n ลบ1ตัวนะครับ อันนี้นะฉะนั้นนี้คือลำดับเลขาคณิตนะครับพอเรารู้ลำดับเลขาคณิตแน่นอนเราก็ต้องรู้อนุกรม เลขาคณิตครับ อนุกรมเลขาคณิตคืออะไรก็คือ Sn จะเท่ากับ a1 1ลบ r ยกกำลัง n แล้วส่วนด้วย1ลบ r อันนี้คือตัวเต็ม พี่รู้ว่าน้องบางคนอาจจะบอกว่าผมจำแค่ a 1ส่วน1ลบ r ถามว่า a 1ส่วน1ลบ r เมื่อไหร่ เมื่อมันเป็นอนุกรมอนันต์ถูกป่ะเมื่อเป็นอนุกรมอนันต์แล้วมีข้อแม้ด้วยไม่ใช่ว่าอนันต์แล้วใช้ได้หมดต้องอะไรครับขึ้นอยู่ตัว r เพราะว่าถ้าอะไรครับถ้าตัว r เนี่ย absolute r เนี่ยน้อยกว่า1 absolute ด้วยนะถ้า absolute r น้อยกว่า1หรือ r อยู่ระหว่างลบ1ถึง1นะครับความหมายคือพอมันยกกำลัง n เนี่ยมันจะกลายเป็น n เข้าสู่ infinity ไอตัว r ยกกำลัง n เนี่ยมันจะกลายเป็น r ยกกำลัง infinity มันจะกลายเป็น0นั่นเองฉะนั้นมันจะทำให้ s infinity จะเท่ากับ a 1ส่วนด้วย1ลบ r นั่นเองเนี่ยถ้าคนไหนจะรื้อฟื้นความเข้าใจนะต้องเขียนงี้ได้จะเข้าใจภาพหมดเลยว่าตั้งแต่ลำดับเลขเลขาคณิตมาอนุกรมเลขาคณิตแล้วก็มาอนุกรมอนันต์นะครับแต่มีข้อแม้ว่า absolute r ต้องน้อยกว่า1ถามว่าแล้วถ้าเกิด r มันมากกว่า1ทำไงล่ะ ก็มันก็จะบวกไปเรื่อยๆเลยเพราะมันไม่สามารถหยุดได้มันจะคูณไปเรื่อยๆถูกป่ะมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยที่เราไม่สามารถบอกได้ว่ามันจุดสิ้นสุดอยู่ที่ตรงไหนนะครับ นะ โอเคข้อนี้ ถามว่าเอาพี่แล้วนี่มันเลขาคณิตยังไงข้อนี้มันซ้อนไปอีกหนึ่งชั้นก็คือนอกจากมันเป็นเลขาคณิตเนี่ยมันจะเป็นเลขาคณิตทั้งหมด3ชุด3ชุดชุดไหนบ้างมาดูนะครับชุดไหนบ้าง ชุดแรกก็คือพี่เอาเป็นสีน้ำเงินนะ ตัวเลข1ตัวเลข1/7ตัวเลข1/49 1ส่วน1 1ส่วน7 1ส่วน19มันต่างกันยังไงอ่ะก็1คูณ1ส่วน7ได้1ส่วน7 1ส่วน7คูณ1ส่วน7ได้1ส่วน49เออใช่และชุดที่2อ่ะเอาเป็นสี อะไรดีสีน้ำตาลแล้วกันเนาะ เป็น1ส่วน3 1ส่วน15แล้ว1ส่วน75เพราะอะไรครับ1ส่วน3คูณ1ส่วน5ได้1ส่วน15 1ส่วน15คูณ1ส่วน5ได้1ส่วน75เออใช่มันเป็นคูณด้วย1ส่วน5เป็นอัตราส่วนร่วมนะครับแล้วตัวสุดท้ายก็คือ อะไรครับตัวสุดท้าย ก็คือ1ส่วน5 1ส่วน20แล้วก็1ส่วน80เพราะว่าแต่ละอันเนี่ยจะเพิ่มโดยการ1ส่วน5มา1ส่วน20ก็คือคูณ1ส่วน4แล้ว1ส่วน20คูณ1ส่วน4ก็กลายเป็น1ส่วน80เพราะฉะนั้นแสดงว่ามันจะมีอนุกรมเลขาคณิต3ชุดจุดที่ระวังอีกจุดหนึ่งคือ มันมีอยู่ชุดหนึ่งที่มันเป็นลบข้างหน้าเพราะฉะนั้นต้องหาอนุกรมของชุดที่2แล้วเอาไปลบออกอย่าบวกหมด ใช่ป่ะมันเป็นบวกลบบวกใช่ป่ะดูดีๆนะชุดที่2มันมีลบอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับฉะนั้นตรงนี้อย่าลืมนะฉะนั้นวิธีแทนง่ายมากเลยจะได้คำตอบมาเท่ากับเท่าไหร่ครับตัวแรกก็คืออะไร a 1ก็คือ1ส่วนด้วย1ลบ r ชุดที่1 r คือเท่าไหร่ชุดที่1 1กับ1ส่วน7ก็คือ1ส่วน7ก็ลบด้วย1ส่วน7อันนี้คืออนุกรมชุดแรก อนุกรมชุดที่2มันลบก็เขียนลบถูกป่ะแล้วก็ตัวแรกคืออะไรครับตัวแรกของชุดที่2คือ1ส่วน5แล้วก็ส่วนด้วย a ส่วนด้วย1ลบ r ชุดที่2 1ส่วนโทษทีครับ1ส่วน3พี่เขียนผิด1ส่วน3นะไม่ใช่1ส่วน5 1ส่วน5ชุดที่3 1ส่วน3ครับชุดที่2แล้วส่วนด้วย a ส่วนด้วย1ลบกับ r 1ส่วน3 1ส่วน15คือ1ส่วน5ก็คือ1ส่วน5นั่นเองแล้วก็บวกด้วยชุดที่3ก็คือ a 1คือ1ส่วน7และส่วนด้วย1ลบ r r ก็คือ1ส่วน7ที่เหลือไปหาคำตอบได้เลย นะครับแค่นี้เองถ้าเข้าใจว่ามันคือ a 1ส่วน1ลบ r ที่เหลือก็อย่าหลงเรื่องบวกลบนะดูดีๆอย่าลืมนะบวกลบ นะครับ โอเค เสร็จแล้ว มาดูข้อ32ครับ มาดูข้อ32นะมาดูข้อ32มาดูข้อ32นะครับ ข้อ32โจทย์บอกว่า โจทย์เลย โจทย์เลยครับข้อ32เป็นแนวเรื่องอะไรครับ แนวเรื่องสถิติ แนวเรื่องสถิติ นะแนวเรื่องสถิติเพราะฉะนั้นลองดูนะอ่านโจทย์ดีๆนะครับ ลักษณะโจทย์เป็นเรื่องของค่าเฉลี่ย ข้อสอบก็ออกงี้จริงๆข้อสอบค่าเฉลี่ยเนี่ยสถิติเนี่ยถามว่าออกไหมพี่ว่าน่าจะออกทุกครั้ง เพราะว่าพี่บอกให้เลยว่าต่อให้น้องบอกว่าพี่ผมเรียนวิศวะนะผมไม่ได้เรียนบัญชี วิศวะก็เรียนสถิติ ยังไงก็เรียนสถิติต้องเรียนอย่างน้อยตัวหนึ่ง นะต้องเรียนตัวหนึ่งถ้าเป็น IE จะเรียนเยอะหน่อยนะครับถ้าวิศวกร IE จะต้องเรียนอาจจะต้องเรียนทางด้านสถิติเยอะหน่อยนะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดวิศวะทั่วไปไงก็ต้องมีสถิตินะอ่ะเรามาดูนะครับข้อ32โจทย์บอกว่า ในการสอบเก็บคะแนนมีคะแนนเต็ม10คะแนนจากนักเรียน9คน ได้คะแนนเฉลี่ยเป็น8คะแนนแต่พบว่าอาจารย์กรอกคะแนนผิด2คนเจอแนวอย่างเงี้ย แนวนี้ออกบ่อยมากเลยเจอผิดบ้างอ่านผิดบ้าง หรือมาไม่ครบบ้างแล้วมาเพิ่มบ้างแนวพวกนี้ฉะนั้นหลักการคือทำทีละขั้นนะทำทีละขั้นเริ่มต้นจากไหนครับเริ่มต้นจากก่อนว่าแสดงว่าอะไรครับ เริ่มต้นมี9คน แสดงว่าโจทย์ข้อนี้เริ่มต้นมี9คน นะเริ่มต้นมี9คนแต่คะแนนเฉลี่ย8เนี่ยและเขาบอกเขาอ่านผิดแสดงว่า x เนี่ยไอ้8เนี่ยคืออะไร8นี่คือ x bar ที่ผิด มันคือ x bar เพราะมันคือค่าเฉลี่ยแล้วเป็นที่ผิดด้วยแสดงว่า x bar ที่ผิดเนี่ยคือ8แล้วมีจำนวนทั้งหมด9คนคือ n เท่ากับ9โอเคไหม n เท่ากับ9เสร็จแล้วเขาบอกว่า2คนที่ผิด2คนที่ผิดเขาบอกว่าคนแรกเนี่ยคะแนนจริงคือ6จริงๆแล้วแต่อาจารย์ไปกรอกเป็น4พี่เขียนสัญลักษณ์นี้ครับจริงคือ6ใช่ไหมเขียนถูกไว้นี่คือถูกแล้วแต่กรอกเป็น4สมมติว่าที่4กรอกไปเป็นผิดครับ6คือถูก4คือผิดคนที่2ได้จริง5 5คือถูกครับแต่กรอกเป็น8สมมติว่า8คือผิดครับ จะได้ไม่หลงจะได้ไม่หลงว่าอันไหนถูกอันไหนผิดนะเสร็จแล้วเขาบอกว่าหากมีคนที่10มาตัดไปก่อนค่อยว่ากันเพราะอะไรเวลาทำปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยถ้า ตัวแปรเยอะขึ้นจะยิ่งงงทำ9คนก่อนให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นแสดงว่าอะไรครับถ้าเรารู้ว่า x bar ที่ผิดคือ8 n เท่ากับ9แสดงว่า sigma x ที่ผิดจะเท่ากับเท่าไหร่จะเท่ากับ n x bar ที่ผิดถูกไหม n คือ9 x bar ที่ผิดคือ8แสดงว่าตอนแรกอ่ะเอา9คนมาบวกกันเนี่ยจะได้คะแนนรวมทั้งหมด72คะแนน72คะแนนเนี่ยคือเป็นผลรวมคะแนนที่ผิดเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการหาซิกมา x ที่ถูก เราก็เอาที่ผิดเป็นตัวตั้ง แล้ว ลบตัวผิด บวกตัวถูก ก็เป็นผิดไง ผิดแล้วทำไงก็ลบตัวผิดออกแล้วบวกตัวถูกเข้าไปเสร็จแล้วก็จะได้คำตอบมาเท่าไหร่ซิกมา x ที่ผิดก็คือ72ลบที่ผิดก็เมื่อกี้เราเขียนแล้วผิดมีตรงไหนนี่ไงผิด4ผิด8ก็คือลบ4ลบ8ถูกตัวไหนบ้างถูก6ถูก5ก็บวก6บวก5คำตอบก็จะได้ตีมาซิกมา x ที่ถูก จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ กลายเป็น72ลบ12เป็น60บวกกับ11เป็น71แสดงว่าตอนนี้9คนเนี่ยคะแนนที่บวกที่ถูกต้องของ9คนเนี่ยคือ71แต่เขาบอกว่าหลังจากนั้นปรากฏว่ามีอีกคนหนึ่งมาครับ มีคนหนึ่งมาคือคนที่10มาแล้วบอกว่าคะแนนคือ9แสดงว่าคำตอบคือ x bar หรือค่าเฉลี่ยที่ถูกต้องจะกลายเป็นเท่าไหร่ก็เอา71บวกกับ9ก็กลายเป็น80แล้วก็หารด้วย10คนเพราะฉะนั้นคำตอบจะกลายเป็น8เป็นคำตอบเห็นไหมฉะนั้นแนวเงี้ยไม่ยากเลยนะครับมันจะมีโจทย์จะชอบหลอกแค่อาจจะแค่เปลี่ยนตัวละครหรือเปลี่ยนเรื่องราวอาจจะขับเร็วไปแล้วมองผิดบ้างหรืออ่านค่าผิดบ้างอะไรอย่างนี้นะครับหรือทำตกหล่นบ้างฉะนั้นหลักการก็มีแค่นี้ก็คือบวกตัวที่ถูกลบตัวที่ผิด เห็นไหมเอาซิกมา x ที่ผิดนะบวกตัวที่ถูกเข้าไปแล้วลบตัวที่ผิดออกนะครับ โอเคนะข้อนี้ตอบ8นะครับเป็นเรื่องค่าเฉลี่ย เสร็จแล้วลองมาดูข้อ34มาดูข้อ34ดูข้อ34นะครับ โอเคนะครับมาดูข้อ34นะ ข้อ34ครับ โจทย์ข้อนี้ อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลย อันนี้เอาไว้ใช้เข้าใจในเรื่องของเขาเรียกว่า2มาตรฐาน อย่างเช่นอย่างนี้เขาบอกว่าคณิตศาสตร์กับภาษาอังกฤษ มี2วิชาเขามีคะแนนที่สอบได้กับค่าเฉลี่ย ถูกไหม มีคะแนนที่สอบได้กับค่าเฉลี่ย นะครับ อ๋อทีนี้ข้อ30พี่พูดผิดไปใช่ไหม พี่อาจจะเบลอไปข้อ30เนี่ยชุดที่3ไอตัวชุดที่3ไอตัวอนุกรมชุดที่3เนี่ยต้องเป็น1/4พี่บอกเป็นเท่าไหร่ครับ1/7เหรอโอเคพี่พูดผิดไปเนาะมันคือ1/4นะฉะนั้นต้องเป็น1/4นะครับถ้าพี่พูดผิดไปนะครับก็คือดูเป็นเรื่องของอนุกรมเลขาคณิตอะนะครับลองไปดูนะ เสร็จแล้วมาดูข้อ34ครับ ข้อ34เนี่ยโจทย์ข้อนี้ ถามว่าเป็นเรื่องของค่ามาตรฐานเพราะอะไรโจทย์เขาบอกมา2วิชาแล้วเขาบอกคะแนนที่ได้มันเป็น85กับอะไรครับ กับ80ถามว่าเราสรุปได้ไหมว่าคณิตศาสตร์ดีกว่าอังกฤษ มันตอบไม่ได้นะเพราะอะไรเพราะว่ามันคนละกลุ่มกัน ถูกป่ะ วิชาคณิตศาสตร์เราดูเหมือนกับเอาถ้าเทียบจากคะแนนคณิตศาสตร์คะแนนเยอะกว่าถูกป่ะแต่เราจะเทียบตัวนี้เวลาเราเทียบอะไรก็ตามที่มันเป็น2กลุ่มซึ่งมันไม่ใช่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยเราต้องใช้อ้างอิงกับค่า z หรือค่ามาตรฐาน นะครับค่ามาตรฐานซึ่งค่า z เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ xi ลบกับ x bar แล้วส่วนด้วย s xi ลบ x bar ส่วนด้วย s นะครับ xi คืออะไรก็นี่ไงคะแนนที่ได้คือ xi ค่าเฉลี่ยคือ x bar ค่าเบี่ยงเบนคือ s ฉะนั้นเราก็สามารถหาค่า z ของคณิตศาสตร์หรือ z ของเลขได้แล้วก็สามารถหาค่า z ของ อังกฤษได้ เห็นไหมหาค่า z ของคณิตศาสตร์กับค่า z ของอังกฤษได้ นะครับ โอเคนะ นะครับ เพราะฉะนั้น วิธีการก็คืออะไรวิธีการคือพอหาค่า z ได้ตัวนี้เรามาทำเองได้เนาะก็แค่เอา xi ลบ x bar คือเอา85ลบ75แล้วก็ส่วนด้วย s อันนี้ก็เหมือนกันคือ80ลบ65แล้วส่วนด้วย20เสร็จแล้วก็จะดูว่าอันไหนดีกว่ากันก็ดูที่ค่า z นะครับซึ่งตรงนี้พอทำมาแล้วเนี่ยปรากฏว่า z ของอังกฤษเนี่ยจะมากกว่า เห็นไหม z ของอังกฤษจะมากกว่าพอ z ของอังกฤษมากกว่าก็มาดูข้อไหนครับตอบข้อ 1นั่นเองเพราะว่าอังกฤษก็จะได้ดีกว่าคณิตศาสตร์นะครับนะ ในเรื่องของค่ามาตรฐานนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูข้อ33นะ โทษทีข้อ30 36นะครับข้อ36ดูข้อ36ดูข้อ36นะครับ ดูข้อ36นะข้อนี้ครับ โจทย์ข้อนี้บอกมาว่า อะไรครับ โจทย์บอกว่า ต้องการหาพื้นที่แรงเงา ต้องการหาพื้นที่แรงเงา พื้นที่แรงเงาอันนี้ดูเป็นรูปยังไงครับ หลักการอันนี้ง่ายมากเลยเรื่องเลขาคณิตครับดูเป็นรูปหกเหลี่ยม แล้วลบกับอะไรครับ มันมีที่เป็นสีขาวเนี่ยคือครึ่งวงกลมอยู่3อันฉะนั้นก็คือลบกับ3ส่วน2ของ วงกลมนั่นเอง ถูกปะคราวนี้ไอ้ตัวหกเหลี่ยมเนี่ยบางคนอาจจะบอกสูตรผมลืมให้คิดง่ายๆครับหกเหลี่ยมอ่ะมันคือสามเหลี่ยมด้านเท่า6ลูกฉะนั้นก็คือ6ลูก แล้วคูณกับสามเหลี่ยมด้านเท่าคือรูท3ส่วน4คูณกับด้านยกกำลัง2นะครับนะใช้หลักการนี้ไปแล้วลบหาคำตอบได้เลยนะครับนะอันนี้ฝากเราทำเองเลยเนาะอันนี้ไกลแค่นี้พอนะครับ เสร็จแล้ว มาดูข้อ38ครับดูข้อ38ดูข้อ38คนไหนจดข้อนี้เสร็จแล้วดูข้อ38เลยนะครับ ดูข้อ38เลยครับ โอเคนะ โอเคครับมาดูข้อ38โอเค